ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหน้าอาลีครับ
React ไม่ใช่เหรออ๋อ recap
ครับผม
Recap พี่ปิวเราไล่ออก
<laughs>
ช็อต feel ไหมเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้นี้โอ้งงไปหมด
ช็อตฟิลเวอร์ โคตรช็อตในช็อตในช็อตในช็อต
ช็อตในช็อตในช็อตในช็อตนะ
ช็อตมาช็อตตอนสุดท้ายเนี่ยจริงๆอ่ะ
เออ
จริงๆ อี พี นี้ผมรู้สึกว่าหมอตีนทำดีที่สุดแล้วนะมาเนียนมาทุกอย่างทำดีมาหมดละ
เออ
แต่มาตอนสุดท้ายเนี่ยแหละที่ช็อต
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็คือเขากลับมาครั้งนี้เขาค่อนข้างชัวร์และเหมือนจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ดีเลยมีการเข้าไปแบบไม่พรวดเขาเรียกว่าเข้าไปหาแบบว่าตินแบบต้อนแบบไม่พรวดเลยคือเข้าไป
อ่ะ อืม ใช่ เนียนทุกอย่าง
วางแผนไว้อย่างดีรวมถึงอีกอีกอีกฟากหนึ่งที่ไปช่วยน้อง
เออ
อืม
ที่กินยา
หมอฤทธิ์ฤทธิ์ วฤธ วฤธอา
อ่าฤทธิ์ใช่ไหม
วลิต
อา
ก็ช่วยได้อย่างดีมีความเข้าใจแล้วมีการแกะปริศนาให้ไปเอ็กซเรย์ที่อื่นใดๆแบบบอกเพื่อนสิงให้ไปช่วยด้วยคือหลายๆอย่างมันดีหมดแล้วก็วางแผนด้วยการแบบไปซื้อของด้วยกันไปถ่วงเวลาใช่ไหม
ใช่ หน่วงเวลา
เพราะงั้นเนี่ยงานปาร์ตี้วันนั้นจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ไม่เกิดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยอันนี้งงๆอันนี้งงๆอยู่นะเรื่องงานปาร์ตี้ไม่เกิดเหรอ
ไม่ใช่ถ้าตามที่เขาเข้าใจอ่ะเขาไอตัวของหมออ่ะหมอตินอ่ะเขาไม่ได้วางแผนว่าจะให้ไม่ให้งานปาร์ตี้นั้นนะเกิดขึ้นแต่เหมือนกับนี่ว่าช่วงสุดท้ายเขาคงลืมไปแล้วเขามันก็มานึกขึ้นได้อะไร
นั่น
feel เนี้ยว่าแบบวันเนี้ยมันคือวันที่ไอ้ต้อนอ่ะจะตายอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ้าวแต่ปกติมันไปตายวันปาร์ตี้ไม่ใช่เหรอ
ก็นี่คือวันปาร์ตี้ไง
หรือมันวันเดียวกัน
มันคือวันเดียวกันแต่
วันนี้อะ วันเออ ครับผม ใช่ครับ
ไอ้คำพูดที่เขาพูดกันในรถว่าจะจัดปาร์ตี้ให้ปกติเขาจะพูดกันในรถเพราะว่าวันเนี้ยมูด
ใช่
คำพูดมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในรถแล้วระหว่างต้นกับใหม่อ่ะ
ใช่
อืม
อืมมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เหตุการณ์เปลี่ยนไปตั้งแต่ที่อาร์ตไปโรงบาล
คือนี่ คือเขาเขาจะตายวันที่สิบเก้าไงปกติต้อนตายวันที่สิบเก้าใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ครั้งเนี้ยครั้งล่าสุดเนี่ยเขาย้อนไปวันที่สิบเจ็ดอ่า
อืม
นั่นก็คือแปลว่าเขาใช้เวลาในการสามวันที่ทำความรู้จักกันและเกิดเรื่องทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดขึ้นในลูปล่าสุดอะที่แบบว่าพาพาเพื่อนติดคอพาเพื่อนไปเอ็กซเรย์แล้วอุ้ยตรวจตรวจเจอหัวใจเนี่ยทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาสามวัน
ใช่
อ
เออื
มก็คือวันที่ต้นโทรมาว่ามีอะไรนะคือวันที่สิบเก้าวันพอดีวันสุดท้าย
ใช่
ใช่ก็คือวันที่ตื่นอ่ะวันที่ตื่นจากไอ้ท่านั้นอ่ะคือวันที่
นะ
วัน
ตื่น
ก็คือก็คือเดี๋ยวจะไปรับแฟนจากโรงพยาบาลแล้วก็พาแฟนไปงานปาร์ตี้นั่นแหละ
ที่ตื่นอันนั้นคือวันสุดท้าย ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ทำมาทุกอย่างเลยมาเนียนกริบทุกอย่างแต่ก็ยังไม่ได้แก้ไขว่าต้นจะรอดยังไง
ใช่
เหมือนเหมือนฟินกับอารมณ์ตัวเองว่าแอบชอบเขาแล้วก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนลืมแล้วสุดท้ายตอนเขาจะไปมันก็เลยแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็ระเบิดอารมณ์ออกมาสำหรับหมอติน
ใช่ เออ ใช่ จริงๆอะถ้าพี่ตินถ้าถ้าผมเป็นพี่ตินนะผมบอกว่าพี่จะไปโรงพยาบาลภูพิงค์ด้วยกันเหรอไปด้วยเป็นผมผมเนียนต่อนะเนียนเนียนไปด้วยก่อนใช่ป่ะสักพักนึงอะสะกดรอยเลยไปงานปาร์ตี้ด้วยกันเลย
อ่าอ่าอ่า อันนี้เหรอ
ตามไปด้วยก็ดูไม่แปลกนะ
อืม
อันนี้ก็คือสนิทกันระดับหนึ่งเราจะใช้วิธีคอปเตอร์แล้วเราบอกว่าเดี๋ยวพี่ขับรถให้
เออ เออ
เออ
ไม่ว่าจะไปอะไรก็ตามตัวติดกันขับรถให้มึงจะไม่เกิดหัวใจมึงล้มเหลวแค่ไหนรถก็จะไม่คว่ำ
เออ
อ่า
แต่แต่เขาตายเพราะว่าเหตุการณ์ตายไม่ใช่ตายเพราะรถคว่ำแต่ตายเพราะหัวใจ
ผมผมอะว่าถึงจะรถไม่คว่ำก็อาจจะมีการเสียชีวิตด้วยการช็อกอะไรบางอย่างอีก
ไม่ไม่ก็
ใช่
ก็คีย์หลักทางจินตะเขามาบอกแล้วว่าไม่ได้ตายเพราะรถคว่ำแต่ตายเพราะหัวใจใช่ตายเพราะโรคหัวใจ
ไม่ได้เพราะความ ใช่ เพราะว่าเป็นเพราะความเครียด
ถึงถึงใครขับรถก็ตามใช่ถึงใครขับรถก็ตายอยู่ดีถ้าหัวใจล้มเหลว
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้ทฤษฎีที่ผมที่ผมคิดไว้คราวที่แล้วว่าจะต้องย้อนไปไกลๆแล้วไปทำให้รักกันเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นไม่เกิดขึ้นไหมไม่เกิดขึ้นความรักจากไหมไม่เกิดขึ้นต้นรีบไปหน่อยไปจูบเขาซะแล้วตอนจูบ
อืม
อี พี ครับท่านผู้ชม รีบมาก
<laughs> งงอะโคตรช็อกเลยอะเออ
เนียนมาแทบตาย
ผมเดา อี พี ต่อไปได้เลยว่าชะงักหน้าออกมามีงัดหน้ากันเหมือนเดิมแน่ๆเลย
<laughs> จริง
มีต่อยแน่โดนต่อยแง่ๆเลยอ่ายังไงฮะคุณคนคิดว่ายังไงมาขนาดนี้แล้วคิดว่ายังไงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
อืม รู้สึกว่าช็อต feel ฮะ
มาก ๆ แต่จริง ๆ เปล่า เพิ่ง อย่างที่บอกอะ เพิ่ง อี พี เนี้ย อี พี แรกที่รู้สึกว่าแบบ เออ ดูเริ่มมีความแบบซีรีส์วาย <chuckles>
ซีรีส์วายนะ
อา
อืม
สี่ อี พี ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เลยเป็นหนัง
เออ
ไม่มีไม่ใช่แน่นอน
สืบสวนสอบสวนหรือว่า
เออ
เป็นการปูเรื่อง
ใช่
แต่ทำได้ดีนะก็ผมนั่งดู เอ ดี เอ็ก ทุกคนก็ยิ้มนะมีความสุขนะ
อ่าดีดีดี
เออ
เออ แต่มัน แต่มันแต่มันเป็น
ก็ดีนะ
เฮ้ย แต่ผมชอบโมเมนต์แบบนี้นะ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบมันดูแบบ มันดูแบบกำลังน่ารักอะ
น่ารักอ่ะเออ
เออ กำลังดูแบบไม่มากไป
กลมกล่อม
แต่ไอ้ตอนสุดท้ายอะ <chuckles> ไอ้พี่ติณเนี่ยมากไปอยู่
<laughs>
สำหรับ อี พีนี้ที่ผมชอบก็คือชอบการวางแผนของหมอตินแหละ
<laughs>
เออ
ผมชอบมากเลยการ
ใช่
อืม
วางแผนแบบเป๊ะๆไม่ว่าจะแก้ไขสถานการณ์เรื่องไหนเรื่องไหนก็ตามแบบเป๊ะไปหมดเลยก็ดี
อ่า ใช่แก้ไขสถานการณ์ดียกเว้นตอนสุดท้ายที่
ตอนสุดท้าย
วิธีการห้ามไม่ใช่วิธีการจูบพ่อ
เออ
พ่ออย่าเข้าใจผิดนะอันนี้หนักกว่าเดิมเลยอันนี้หนักกว่าเดิมเลยเนี่ยโอ้
เออ เออ
my god แต่ก็โอเค
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามต่อทีนี้เนี่ยก็คงต้องไปลุ้นกันต่อว่าแล้วทุกอย่างมันดีขนาดเนี้ยแล้วก็มาทำเหมือนจะทำพังในตอนสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่ออืม
อืม
แต่คืองงนะเป็นงงที่ว่าทำไม อี พี นี้ถึงมีคนพูดว่าคุ้นคุ้นุ
ค้นๆใช่ทุกคนจะรู้สึกมีความคุ้นตลอดเลย
ใช่เขา ค คุ้นๆ หลุดมา สอง ซีนใช่ไหม ซีนหมอแก๊ปกับซีน
อืมที่หมอแก๊ป
ใช่
อืมไม่แบบ
ผมว่ามันอาจจะเป็นการแบบว่าไอ้นี่ แบบบอกคนดูใน เป็นนัยสำคัญว่าแบบ เฮ้ย เนี่ยเรามาถึงในจุดที่แบบมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้ว
อา
จาก
เหมือนที่คอปเตอร์เคยพูดตอน
ก่อนหน้านี้
อี พี แรกว่า มันจะเกิดกับ กระทบ กระทบกับ กับคน คน คนอื่นไหม ในการย้อนน่ะ ที่คอปเตอร์เคย เคยพูดไว้อะ
เออ
เป็น butterfly
ใช่
ใช่
เขาก็พูดอยู่เนี่ยเขาก็พูดอยู่ว่ามันเป็น
แบบ
Butterfly Effect เพราะงั้น Butterfly Effect มันหมายความว่ามันสยายมันมันโดนไปหมดอะ
ใช่
โดนไปหมด
อืม
เออ
คือเรื่องเปลี่ยนแม้แต่ใหม่ก็ตอนที่คุยกันในรถก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปเลย
ใช่
อืม
อ่ะพูดถึงไหมเรามาขยี้เรื่องไหมนิดนึง
ครับ
สรุปว่าไหมเนี่ยได้เปิดตัวละครใหม่นะก็คือตัวละครที่เป็นแฟนเขา
ใช่
ที่เป็นหนุ่ม biker และดูแล้วเนี่ยหนุ่ม
อืม
biker เนี่ยรู้แน่นอนว่าไหมเนี่ย
มันก็
ก็ยังไปคบกับอีกคนนึงอยู่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
อา
น่าจะเหตุผลเรื่องเงินนั่นแหละ
ไหมคบต้อน
ใช่
อืม
เพื่อให้รักษาแม่
อืม
อืมก็คือไหมไม่ได้รักต้อนจริงแล้วก็แค่หวังว่าจะให้ช่วยรักษาแม่ให้
แล้วก็มีปัญหาทางด้าน ทางด้านการเงินด้วย
ใช่ใช่ติดหนี้ติดสินนะ
อืม อืม
อืม
เออก็ตามแบบฉบับซีรีส์วาย
อืม
ผู้หญิงมักจะเป็นคนไม่ดี
<chuckles>
เสมอเสมอ
คือไม่รู้ว่าแบบ คือไม่รู้ว่าแบบ คือเข้าใจแหละว่าเป็นตัวละครที่แบบ อ่า มันจะมีมิติของความร้าย ใช่ไหม อย่างไอ้หมอศักดาเนี่ย
<chuckles>
เรารู้แล้วว่าเขาประกาศ
อืม
ร้าย
ศักดาแน่นอนใน อี พี ที่แล้วว่า
ใช่
นั่นน่ะคือแบบร้ายตะโกน
<chuckles>
แต่เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบความร้ายที่แบบฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้เพื่อความแบบอยู่รอด
อา
อ่า อันนี้จะเป็นอีกแบบมิติหนึ่ง
มันมัน เป็นมิติมีมิติเป็นตัวละครที่มีมิติว่ามีความจำเป็น
อืม
อืม
เออแล้วไอ้ไอ้แฟนบิ๊กไบค์นั่นก็ใจกว้างมากนะ
เออ
เออ
เพราะตัวเองก็ไม่มีก็เลยต้องปล่อยให้ไปทำแบบนี้
อืม นั่นน่ะสิ
อืม
Best scene กันหน่อยก่อนจะจากรากันไป
โอ้ ยากอีกแล้ว
อา
ยากผมยากมากเลย
มันมัน Best scene มันง่ายๆมันก็แค่ถ้าหลับตาแล้วแวบถึง
ครับ เออ
อี พี เมื่อกี้นึกถึงอะไร
ถ้าถ้าโอ้โหถ้าอย่างเงี้ย
ของผมเริ่มเลย
เลือกได้เลย
งั้นฟิวให้เลยฟิวได้
ผมเลือก
อา
เลย
เลย
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลำดับเองผมให้ย้อนจาก อี พี แล้วคุณฟิวก่อนบ้าง
อ่ะ
อา
ฟิวให้ซีนมงกุฎ
อ๋อ
อ
ที่อยู่ที่ไปเดิน
น่ารักน่ารัก
า
ซื้อของโอ้ฟิวชอบ
อ่า
เอออันนั้น
แบบคือ
โอเคน่ารักน่า
น่ารัก
น่า
รัก
อา
รักเป็นซีนเดียวกับ
อันนั้น
ยกด้วยยกด้วยยกด้วย <chuckles> ยกด้วย
เอยเหรอเอยเอยยกมืออ่า
ใช่ไหมคือรู้สึกแบบเออมันอย่างที่เตอร์บอกมันมีความเป็นแบบซีรีส์วายแล้วในใน อี พี ที่ห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกำลังกลมกล่อม
ใช่
เอออยู่ใน moment ที่แบบเขินได้กำลังเขินได้เขินดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่ๆ ๆ
เออ
ให้อันนี้เป็น best scene ถ้าตามที่พี่คิมบอกหลับตาปุ๊บคือตอนนี้คือแบบถ้าตอนนี้คือนอนฝันดีแล้วนะ
เออ
<chuckles>
เรียกว่าถ้าสาววายทุกคนที่ดูเรื่องนี้อยู่อาจจะบอกว่าสักที
สักทีนะ
อา
เออ
สักทีเออก็ดีและเป็น
เออ
moment ที่เรายิ้มได้ด้วยนะแต่ว่าในความยิ้มอะในฐานะของคนที่เสพเนื้อหาจัดๆอะมันจะเป็นความยิ้มที่มันยังมีอะไรอยู่ในใจอยู่เพราะว่าเรารู้สึกว่าปมมันยังไม่ขยายยังไม่แก้เลยเราก็รู้อยู่เดี๋ยวต้นก็ต้อง
อา
Dead Smalley เนี่ย
อืม
อืม
เออแล้วก็จะยังมาฟินกันอยู่เราก็จะนิดนึงแต่ในฐานะของว่าเฮ้ยความน่ารักของ moment ที่เล่นคู่กันมันสุดยอดเลยเนาะ
อืม
ใช่
แจ่มมาก
ต่อไป
เมื่อกี้เอยเหมือนกันเอยมีอะไรเสริมไหมฉากเดียวกัน
ให้ เหมือนกัน
ไม่มีครับ ก็มันทำให้รู้ว่า เฮ้ย มีโมเมนต์ของตัวเอกสักที
อืม
ซึ่งลุ้นมาตั้ง
อา
สี่ อี พี ว่า เฮ้ย เป็นยังไง อืม
เออ ๆ ๆ ๆ มันมัน
ใช่
มัน มัน มันให้ มันให้อารมณ์นั้นจริง ๆ นะ
ใช่
มันรู้สึกว่าคู่นี้เล่นคู่กันแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ๆ
อันนี้คนดูได้รู้แล้ว อืมน่า
อืม
อืม
รักดี มีเคมี เคมีดีมาก อะ
จริง
ต่อไป
ของ ของคอปเตอร์มั่ง คอปเตอร์
คอปเตอร์
โอ้ย คิดไม่ออกอะ
<chuckles>
ไอ้เราอะสายเสพไง ไหนบอกว่าซีรีส์วายสักทีหนึ่ง แล้วก็มันจะไม่มีเลยหรือไง?
ก็ใช่ ก็ว่าใช่ แต่มันกระอักกระอ่วน เข้าใจไหม จะชอบก็ชอบไม่ลง หมายถึงว่าแบบ อ่า พอมันแบบจะ จะหวานแล้วมันก็ช็อตอะ
อา ถ้าเกิดว่ารู้
อา
รู้สึกถึง ร รู้ รู้สึกถึงเลย หลับปุ๊บรู้สึกถึงปั๊บเลยคืออะไร?
คือตอนหอนาฬิกา
หมอ อา
เฮ้ย
แต่ว่าชอบตอนชอบ
อ๋อ
ฉากเดียวกันแล้วเนี่ย
ตอนที่แบบว่า พี่หมอตินแบบเขาพรั่งพรูบอกว่า "มึงคุ้นหน้ากู กูช่วยมึงมาหลายรอบแล้วเนี่ย" ชอบ
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
มากอันเนี้ย
ผมผมฉากเดียวกับคอปเตอร์เลยผมกำลังจะพูดฉากนี้
เออ
มันเป็นฉากที่หมอเหมือนหมอไม่ไหวแล้วเนาะ
ระเบิด
ไม่ไหวแล้วระเบิดแล้วผม
อาระเบิด
อืม
ชอบฉากนี้เหมือนกัน
จริง แต่ว่า ไอ้ที่เข้าไปจูบเขาเนี่ยแม่งเอ๊ย
อาจจะไม่ใช่ละ
อันนั้นมันบาได้
คือแบบอ อยากฟาดอะ แบบ อื้อฮือ เกือบดีไปแล้ว
ชีวิตจริงมัน มัน มันก็ ถ้าคิด พยายามคิดเข้าข้างตัวละครมันมีโอกาสเป็นไปได้นะคอปเตอร์ คือมันเหมือนว่าใจหนึ่งอะ มันก็มีความรักมันผูกพันมาทั้งวัน มันรู้สึกแอบมองเขาอยู่ตลอดเวลาชอบเขาอยู่ตลอดเวลาด้วย
เออ
แล้วมันไม่ไหวห้ามด้วยวิธีไหนบอกแม่งก็แล้ว พูดความจริงก็แล้ว มันก็ยังไม่เชื่อ สะบัดไม้สะบัดมือ มันก็เลยปล่อยอารมณ์ทั้งหมดในตัวมันที่มันมีออกมา มันก็เลยเผลอไปจูบแบบไม่ได้ตั้งใจแหละ
ถ้าเป็นไปได้แต่ไอช็อตระเบิด
เออ
มันเครียดอะความเครียดอะ
อารมณ์นี่มันมันมันดูได้เลยว่าแบบมันเก็บไว้มานานมากเลยไอช็อตระเบิดอ่ะ
จริง
อืม
อืม
เก็บไว้ในใจแบบจนไม่ไหวแล้วจนบอกว่ารู้จักมึงรู้จักกู
ดี
คือแบบกูเหนื่อยแล้วโว้ย
กูช่วยมึงมาหลายรอบ
ดี
เออ
เออ ส่วนผม ผม ผมจะเหมือน ฉากผมฉากเดียวกันเลย ก็คือฉากของคอปเตอร์กับก๊อต
ระเบิดอารมณ์
อันนี้ เอกฉันท์
อืม
เพราะว่ามันรู้สึกว่า
อืม
นั่นแหละ อย่างที่เราอธิบายไปว่า มันคือการไม่ไหวแล้วอะมันเหมือนไม่ไหวแทนคนดูที่อึดอัดมาเหมือนกันว่า
ไม่ไหวแล้ว ใช่
ไม่ไหวแล้วเว้ย กูไม่รู้จะหาวิธีอะไรแล้ว ก็กูช่วยมึงมาตั้งกี่รอบแล้ว คุ้น ๆก็คุ้นสิ
ใช่
กูเจอมึงมาตายปั๊มหัวใจมึงตั้งกี่รอบแล้ว เหนื่อยแล้วนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันไม่ไหวแล้วอะ
เออ
มึงไปทำไม ไปเดี๋ยวก็ตายไอ้บ้าเอ๊ย อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่เราบอกไป ถ้าเรามีสติหน่อย ถ้ามีทรงเหมือนตอนแรก ๆ มาหน่อย ก็แค่ขอไปด้วย เดี๋ยวขับรถให้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะดีขึ้น ไม่มากก็น้อย
ใช่
อืม
อืม
หรือถ้าเชื่อพี่คิมแต่แรกก็พกเชือกเชือกไปแล้วก็
แต่
มัด
มัดอยู่ตรงหอนาฬิกา
มัดเลยหอนาฬิกา
สักพักหนึ่งเครียดหัวใจวาย
มัดอยู่ที่หอนาฬิกา
หัว
ตายอีก
<chuckles>
สรุปไม่ได้ไม่ได้ขับรถอยู่ดีเพราะเขาตายอยู่ดี
เอาเอาจริงๆเปล่า
เพราะว่าเขาหัวใจล้มเหลว
เออ ถ้าไปทรงหัวใจล้มเหลว เจอเรื่องเครียดไม่ได้อะ แล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงวะ
เออ
ก็หมอตินก็เต้นท่านี้ไงให้ท่านดูบนหอนาฬิกา
และนี่อาจจะเป็นจุดจบของเรื่องนี้ครับ
ครับ
หมอตินแตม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 อย่างนี้เออ
เออ เออเนี่ยจะได้ไม่เครียดอยู่บนหอนาฬิกา
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
เออ
สุดยอดว่ะผมโหวตให้เป็นทางออกที่ดีหมอ
เออ
อันนี้หักมุมเลยนะ
ตินคอย เออเฮ้ยผมว่า
เนี่ย
พอพอเราทำลงทุนทำหนังไหมผมว่า
อย่าเชื่อเถอะ
เรา production
เชื่อเถอะถ้าทำทรงเนี้ยเจ๊ง
เฮ้ยเฮ้ยถ้าจบแบบนี้อ่ะผมว่าแม่งเป็นที่พูดถึงนะ
ในทางที่ดี
ไวรัล
เรามีผู้กำกับเป็นของตัวเองอยู่แล้วอะคอปเตอร์ใช่ไหม
เออคอปเตอร์สนใจสนใจไหมฉากจบแบบนี้เออ
ผมเหรอ?
เออคุณอะแต่ว่าเดี๋ยวผมเขียนบทให้ไงพวกผมช่วยกันระดมเขียนบทแล้วเดี๋ยวเขียนฉากจบประมาณนี้เลย
สนใจไหม เออฉากจบประมาณเนี้ย อ่า
เอาแบบเรื่องทีอาร์ตเลยแต่ตอนจบแบบเนี้ย
เฮ้ย
เออจบแบบเนี้ยคอปเตอร์คิดว่าไง
อิ พี่ Kimmon กำกับดีกว่าผมว่า
กลัวเสียชื่อเหรอ
เฮ้ย เอาคุณก็แค่แบบจบ
เออ
ให้มันเป็นปริศนาไง
เนี่ย
โอ้โฮ
คือ
Absurd เหรอ?
คือแบบคือแบบไอ้นี่เลยคือดำเนินเรื่องตึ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 งจนแบบพระเอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะในจังหวะที่ในจังหวะที่เอาเอาเอาไปฉากจบหอที่หอนาฬิกา
พอ Absurd เหรอ? เออ
อ่า
ก็ได้เรื่องว่าจบหอ
เราจะไปแล้ว
อา
นาฬิกามันห้ามยังไงก็ไม่ไปแล้วแทนที่จะเลือกตัดสินใจจูบอย่านะต้น
คือแบบหยุด
นิ่ง
มันดู
หยุด
นิ่ง
พี่
แล้วก็เปิดเปิดเปิดโทรศัพท์เปิดเพลง
นิ่ง นิ่ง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 นี่ไงแล้วแล้วจบเลยต้นก็เฮ้ย
เนาะ
แล้วต้นแล้วต้นก็เต้นด้วยต้น
Amazing
ความสุข
เต้นด้วย ต้นเต้นด้วย
แล้วตอนก็ค่อยๆไม่ไหวหัวใจห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้แล้วก็ตึงตึงตึงแล้วทั้งคู่ก็เต้นกันอยู่ที่หอนาฬิกาภาพค่อยๆเอาภาพค่อยๆเอาออกเห็นสองคนกำลังทำท่านี้ไกลๆ
อยู่ในหอนาฬิกา
จบไปแล้วเป็นหอนาฬิกาแล้วจบ
แล้วก็ขึ้น
อ่ะ
บริบูรณ์
และจบบริบูรณ์
แล้วก็ขึ้นตัวอักษรเครดิต
จบ
เออ
เออจบบริบูรณ์
เฮ้ยผมว่า perfect สำหรับนายทุนใครนะฮะที่ที่ดูอยู่สามารถที่จะ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับจ้า
ยื่นเป็นสปอนเซอร์หลักเราได้
อ่าได้แล้ว
นะครับผมเรายินดีที่จะทำเรื่องนี้ให้
ถ้าชอบพล็อตนี้
ถ้าชอบ
ถ้าชอบพล็อตนี้นะครับเรามีทีม
อ่า
ใช่
งานครบนะฮะเรามี partner อย่างมดันนะฮะ
อ่า
คอยสนับสนุนเรามี production ยิ่งใหญ่เรามีผู้กำกับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะนาทีนี้เราทำได้เพียงแค่ท่านจ่ายเงินให้เราครับ
ใช่ ครับผม
อ่ะสำหรับ React วัน React และ Recap วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้พวกเราไปก่อนดีกว่านะทุกคนเนาะมีอะไรเสริมอีกไหม
ครับผม อ่าขอไปแบบท่าเต้นนี้ได้ไหมฮะทุกคนเลย
ได้ฮะได้ฮะ
ขอฝากไว้นิดหนึ่งสำหรับ
ได้ได้
ก่อนไปนะครับ สำหรับใครที่กำลังอยาก
ได้ครับ
เอ่อ ทำสาย Production และกำกับผลิตซีรีส์นะครับ
ครับ
ถ้าได้ดูคลิปนี้
นะ
อย่าหาทำแบบเรานะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณกลัวโดนก๊อปไปดิ
อ่าคน
กลัว
เอ้า
ครับ
โดนก๊อบ ไม่ใช่เราจะทำเอง
นี่ล่ะ
อ่า
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมเหมือนเดิมครับผมแชร์
ครับผม
ครับผม
ไปเยอะๆครับผมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นแชร์ไปเยอะๆนะครับวันนี้พวกเราหน้าม้า React นะครับลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับขอบคุณคุณปิวด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณด้วัยเจอกัน
บ
ค่ะ
ใหม่เดี๋ยวชวนมาบ่อยๆนะปิว
ได้เลยพี่คีได้ด้วยทุกคนนะคะ
เออสนุกนะสนุกนะ ไปไปจบได้ดิตึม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 
อ่ะ ตึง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 
ตึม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 เอ